เงินดิจิทัลเฟส 2 ล่าสุด 5 กลุ่มคนนี้ถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้เงิน 10,000 บาท ดูเลยเป็นคุณไหม ล่าสุด มี 5 กลุ่มคนที่จะถูกตัดสิทธิ์และไม่ได้เงิน 10,000 บาทครับ จะเป็นคุณหรือเปล่ามาดูกันในคลิปนี้ เลยไล่กันไปทีละกลุ่มครับ มาเริ่มกันในส่วนของกลุ่มที่ 1 กลุ่มคนแรกที่ถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้เงิน 10,000 บาทครับ คือกลุ่มคนผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่มาจากทางภาครัฐนะครับ คือทุกข้อทุกกลุ่มในนี้เนี่ยมาจากทางข้อมูลภาครัฐหมดนะ แล้วก็เป็นข้อมูลข่าวจริงแน่นอนครับ ก็คือกลุ่มแรกเลยกลุ่มผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ หากคุณเป็นกลุ่มคนนี้ครับ ก็จะ ไม่ได้เงิน 10,000 บาทนะฮะ ข้อ 1 กลุ่มที่2ครับก็คือกลุ่มผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นของภาครัฐ โครงการอื่นในของภาครัฐ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าโครงการที่ผ่านมาครับ ที่เคยรัฐเคยเปิดให้ทุกคนทุกท่านได้ลงทะเบียนและเข้าร่วมกัน เช่น โครงการคนละครึ่ง โครงการ เราเที่ยวด้วยกัน นะครับเราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็โครงการ ที่เห็นกันนะครับ ก็คือโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะซึ่งโครงการเหล่านี้เนี่ยคือโครงการที่หลายๆคนเคยได้ใช้กันมานะครับไม่ว่าจะคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกันโครงการท่องเที่ยวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงโครงการอื่น ซึ่งโครงการเหล่านี้คนที่จะ ไม่ได้เงิน 10,000 บาท คือคนที่เคยถูกระงับสิทธิ์และถูกเรียกเงินคืนจากโครงการเหล่านี้นะครับ เช่น โครงการคนละครึ่งเนี่ย คือกฎของโครงการคนละครึ่งคือให้คุณใช้เงิน150 บาทใช่ไหมครับถ้าจำได้ ก็คือทุกคนทุกครั้งที่คุณใช้เนี่ยจะต้องมีเงินคุณครึ่งหนึ่งเงินรัฐครึ่งหนึ่ง นี่คือโครงการคนละครึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยการที่ทำผิดกฎและถูกระงับสิทธิ์คือการที่ไปแลกเงินสดครับถ้าเกิดว่าคุณเคยไปแลกเงินสดโครงการคนละครึ่ง หรือเคยโดนเรียกเงินคืนครับจากโครงการคนละครึ่งคือ คุณอาจจะได้เชยใช้สิทธิ์ไปแล้วแต่พอรัฐเขาจับได้ว่าคุณเนี่ยไปแลกเงินสด ก็จะทำให้คุณจัดอยู่ในกลุ่มนี้ครับก็คือถูกระงับสิทธิ์โครงการ ของภาครัฐในส่วนนี้ก็คือโครงการคนละครึ่ง หรือจะเป็นในส่วนของโครงการเราเที่ยวด้วยกันหากคุณเคยเข้าร่วมนะครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วโครงการเที่ยวด้วยกันเนี่ยสิทธิ์การใช้ก็คือจองโรงแรมแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ จะมีเปิดให้ใช้สิทธิ์นะครับระหว่างที่ไปพักโรงแรม ซึ่งคุณได้จองโรงแรมไปแต่ไม่ได้มีการพักโรงแรมจริงแล้วก็ไม่ได้มีการใช้สิทธิ์จริงๆในเงินแต่ละอย่างที่เขาให้มานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผล ให้ โครงการของคุณเนี่ยคุณใช้อย่างผิด ก็คือจะทำให้ถูกระงับสิทธิ์ได้ คือเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยจะต้องไปเที่ยวจริงๆนะครับแล้วก็เอาเงินไปใช้จ่ายจริงๆ แต่ถ้าหากว่า คุณนำ ไปจองโรงแรมแล้วก็เอาเงินสดออกมาตกลงกับ เจ้าของโรงแรมนะครับ แล้วก็เอาเงินสดออกมา แล้วก็ทำ ก็คือทำผิดกฎนะครับ แบบนี้รัฐจับได้เมื่อไหร่ นะครับหรือคุณเคยโดนรัฐจับได้ครับก็จะเท่ากับอยู่กลุ่มนี้ครับถูกระงับสิทธิ์และถูกเรียกเงินคืนจากมาตรการของภาครัฐรวมถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากๆนะครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีการยกเลิกบัตรแล้วคนโดนยกเลิกบัตรเป็นประจำนะครับทุกๆเดือนเนี่ยมีคนพลาดที่โดนกันคือ เงิน ที่คุณได้ในแต่ละเดือนของบัตรสวัสดิการเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะไปแลกเงินสดได้ครับเช่นเงิน300เงิน80บาทต่อ3เดือนคือเงินการหุงต้มแล้วก็750การเดินทาง เงินเหล่านี้ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะซึ่งถ้าเกิดไปแลกเงินสด ก็มีโอกาสที่คุณจะโดนถูกระงับสิทธิ์และถูกเรียกเงินคืนของภาครัฐและถ้าเกิดว่าคุณ ถูกระงับสิทธิ์และถูกเรียกเงินคืนคุณจะไม่ได้เงินดิจิตอล 10,000 บาทนี้ไปด้วยก็คือคุณจะอยู่กลุ่มที่2กลุ่มนี้ คือกลุ่มไม่ได้เงินครับนี่คือข้อ2อันนี้คือกลุ่มที่2นะต่อไปกลุ่มที่3ครับคือกลุ่มผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของภาครัฐ ฝ่าฝืนก็คือเขาห้ามทำคุณไปทำเขาห้ามแลกเงินสดคุณไปแลกเงินสด เขาห้ามใช้เงินไป เงินซื้อสินค้าเนี่ยห้ามเอาไป ซื้อสินค้าที่ผิดประเภทเช่นห้ามไปซื้อสุราอย่างเงี้ยคุณเอาไปซื้อแล้วรัฐตรวจเจอก็โดน นะห้ามเอาไปซื้อบุหรี่เอาไปซื้อก็โดนนะ หรือเงินในโครงการต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย เงินเขาให้ไปทำอะไรนะครับคุณก็ไปใช้ผิดประเภทผิดกลุ่ม สินค้าที่เขาห้ามใช้ แต่ก็แอบไปซื้อนะครับโดยการตกลงร่วมกับร้านค้าแบบนี้ก็จะโดนได้นะครับ อย่างไรก็ตามครับการที่จะไม่โดนเนี่ยก็คือมีหนทางเดียวเลย คือคุณจะต้องทำให้ถูกกฎ เช่นบัตรสวัสดิการเขาให้ใช้ยังไงซื้อสินค้ากับอะไรก็เอาไปใช้ในกรอบเกณฑ์ที่เขาให้ใช้นะครับโครงการคนละครึ่งที่ผ่านมา เขาให้ห้ามแลกเงินสดคุณก็ห้ามแลกเงินสดก็คือไม่ฝ่าฝืนหรือเราเที่ยวด้วยกันเขาให้เที่ยวจองที่พักโรงแรมแล้วก็ไปเที่ยวคุณก็ไปจองที่พักโรงแรมแล้วก็ไปเที่ยว ไม่อะไรที่เป็นฝ่าฝืนเงื่อนไขของรัฐครับหากคุณเคยฝ่าฝืนเงื่อนไขรัฐแล้วรัฐมีข้อมูลของคุณว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของโครงการอะไรของภาครัฐมาก่อน คุณก็จะโดน อยู่ในกลุ่มที่3จะทำให้คุณไม่ได้เงินได้ครับนี่คือกลุ่มที่3ต่อไปกลุ่มที่4ครับคือกลุ่มผู้ที่ไม่ใช่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการและไม่ใช่กลุ่มของผู้พิการ ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับ และไม่ได้ลงทะเบียนเงินดิจิตอลให้ทันภายในเวลาที่กำหนดนะ เรามาในส่วนแรกก่อนเลยนะกลุ่มที่จะโดนกันครับ คือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนเนี่ยจะได้เงินดิจิตอล 10,000 บาททุกคนนะในรอบล่าสุดนะบัตรสวัสดิการรัฐต้องเป็น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่ด้วยนะผมจะใส่ เน้นย้ำให้ก็คือรุ่นใหม่ รุ่นใหม่คือรุ่นที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์นะครับ ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่รุ่นเก่าคือใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์ดังนั้นเนี่ยผู้ที่ไม่ใช่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้บัตร ประชาชนในการใช้สิทธิ์เนี่ย ก็จะไม่ได้เงินรวมถึงผู้ที่ไม่ใช่กลุ่มผู้พิการ ผู้พิการดูยังไงก็คือดูตามบัตรประจำตัวคนพิการครับถ้ามีบัตรประจำตัวคนพิการก็คือรัฐเขาถือว่าคุณเป็นกลุ่มของคนผู้พิการ ถ้าคุณไม่ใช่กลุ่มผู้พิการก็จะไม่ได้เงิน 10,000 บาทนั่นเอง นะซึ่งเงิน 10,000 บาทสำหรับกลุ่มผู้พิการกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีการโอนไป แล้วนะครับแต่ก็จะมี สำหรับบางกลุ่มคนที่ยังไม่ได้ตรงนี้เนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะได้นะครับหากคุณดูคลิปนี้แล้วยังทำตามทัน นะแล้วก็กลุ่มที่ไม่ได้ลงทะเบียนเงินดิจิตอลให้ทันภายในเวลาที่กำหนดครับ ทันภายในเวลาที่กำหนดก็คือหมายความว่ายังไง เงินดิจิตอลเนี่ยล่าสุดตอนนี้มีการลงทะเบียนครับแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกได้เปิดราคาลงทะเบียนไปที่เรียบร้อยครับคือกลุ่มของผู้ที่มีสมาร์ทโฟนพูดง่ายๆคือกลุ่มแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเองกลุ่มนี้เนี่ยมีการเปิดลงทะเบียนไปตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาถึง 15 กันยายนครับซึ่งถ้าหากว่าคุณลงทะเบียนภายใน 1 สิงหาถึง 15 กันยาภายในกรอบเวลานี้ทันภายในช่วงเวลาดังกล่าวตรงนี้ครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปอธิบายก่อนเนี้ยนี้ไว้เยอะมากแล้วหลายๆคนก็ลงทะเบียนทันกันครับ ก็คือกลุ่มหนึ่งถ้าคุณอยู่ในลงทะเบียนที่ทันภายในกลุ่มที่1ก็จะได้เงินนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนไม่ทันในกลุ่มที่1ครับ ก็จะไม่ได้เงินแต่ก็ยังไม่เป็นไรนะถ้าเกิดว่าไม่ทันในกลุ่ม1คุณยังมีโอกาสในกลุ่มที่2ครับกลุ่มที่2คือกลุ่มที่ไม่มีมือถือและสมาร์ทโฟน กลุ่มนี้เนี่ยจะมีการเปิดลงทะเบียนเหมือนกันครับแต่ในณปัจจุบันสำหรับคลิปนี้ที่ผมได้ทำคลิปนี้นะ ก็คือในกลุ่มของ ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะจะต้องติดตามจากภาครัฐข้อมูลที่จะเปิดลงทะเบียนนะครับก็ ให้คุณเข้าใจแบบนี้ครับถ้าเกิดว่ามีการเปิดลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเขาก็จะกำหนดวันครับวันไหนถึงวันไหน ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ลงทะเบียนให้ทันภายในกำหนดเวลาของกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย คุณก็จะไม่ได้เงินเหมือนกันนะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะ คือคุณไปเลยในวันที่เขาเปิดลงทะเบียนเนี่ยมันไม่ทันแล้วนะครับต้องลงทะเบียนในกรอบเวลาที่รัฐกำหนดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนและกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อมูลกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็ต้องติดตามกันครับว่าจะลงทะเบียนเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่แล้วก็ทำให้ทันภายในกำหนดเวลานั้นนั่นเองครับ นี่คือ กลุ่มที่4ครับที่จะไม่ได้เงินคือกลุ่มที่ไม่ใช่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือกลุ่มที่ไม่ใช่ผู้ที่เป็นผู้พิการที่บัตรประจำตัวคนพิการและคือกลุ่มที่ไม่ใช่ คนที่ลงทะเบียนให้ทันภายในกำหนดเวลานะครับ คือถ้าลงทะเบียนไม่ทันกำหนดเวลาก็จะไม่ได้ไม่ว่าจะเป็น ลงทะเบียนภายในกลุ่มของสมาร์ทโฟนมีสมาร์ทโฟนกับไม่มีสมาร์ทโฟนนะ โอเค นี่ข้อที่กลุ่มที่4ต่อไปกลุ่มที่5ครับที่จะไม่ได้เงิน 10,000 บาทก็คือ ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วและลงทะเบียนทันเวลาที่กำหนดด้วยทุกอย่างเลยไม่ว่าจะกลุ่มอะไรก็แล้วแต่ กลุ่มทางรัฐก็ทันเวลา นะแล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็ทำได้ทันเวลา แล้วก็กลุ่มอื่นๆนะครับทันเวลา แต่คุณไม่ผ่านเงื่อนไขในการได้เงินโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาทครับ เงื่อนไขโครงการดิจิตอล 10,000 บาทผมได้สรุปเอาไว้แล้วสำหรับเฟส2เนี่ยมีไว้6ข้อ นะสามารถไปดูเงื่อนไขได้สำหรับคนที่ลงทะเบียนในแอปทางรัฐเอาไว้ สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้นะครับรวมถึงกลุ่มอื่นๆด้วยก็จะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มคนที่ แนวโน้มนะครับที่มีแนวโน้มว่าจะได้เงินนะ ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้จัดทำเอาไว้ด้วยนะครับแต่ให้คุณเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ที่ลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนเนี่ยทันเวลาที่กำหนดครับแต่ว่าไม่ผ่านเงื่อนไข คือลงทะเบียนแล้วเนี่ยคุณสมบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์รายได้คุณไม่ผ่านเกณฑ์เงินฝากคุณไม่ผ่าน หรือด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่คุณไม่ผ่านหรือไม่ว่าจะเป็นคุณมีบัตรสวัสดิการก็จริงแต่คุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ไม่ทันภายในเวลาที่กำหนดเงินก็จะโอนให้คุณไม่ได้หรือคุณเป็นกลุ่มที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแต่ว่าคุณไม่ได้ต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็ ทำไม่ทันภายในเวลาที่เขากำหนดครับแล้วก็บัญชีที่คุณไว้รับเงินเบี้ยความพิการเนี่ยคุณได้ปิดใช้งานไปทำให้รับเงินไม่ได้ตรงนี้ก็จะไม่ผ่านเงื่อนไขก็จะไม่สามารถรับเงินได้ ดังนั้นคุณต้องผ่านเงื่อนไขถึงจะสามารถรับเงินได้นะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะ5กลุ่มคนนี้เนี่ย คือถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใน5กลุ่มคนนี้คุณจะไม่ได้เงิน 10,000 บาทนะนี่คือข้อมูลที่เป็นความจริงเรื่องจริงมาฝากกันครับ ผมจะสรุปให้คุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะ บอกกันครับว่าทำยังไงให้คุณไม่พลาดที่จะได้เงิน 10,000 บาทด้วย โอเค5กลุ่มคนนี้ถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้เงิน 10,000 บาทสำหรับเงินดิจิตอลเฟส2ข้อที่1คือเป็นกลุ่มผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำข้อที่2คือเป็นกลุ่มคนผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นของรัฐ ข้อที่3คือเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นของภาครัฐ ข้อที่4คือ เป็นผู้ที่ไม่ใช่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่และไม่ใช่ผู้พิการที่มีบัตรตัวคนพิการและไม่ได้ลงทะเบียนเงินดิจิตอลให้ทันเวลาที่กำหนดเวลาที่กำหนดก็คือมีกลุ่มของผู้ลงทะเบียนใน แอปทางรัฐคือมีสมาร์ทโฟนก็คือ1สิงหาถึง15กันยาทำไม่ทันเวลาที่กำหนดแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่2คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะมีการเปิดลงทะเบียนก็ต้องทำให้ทันภายในเวลานั้นถ้าทำไม่ทันภายในเวลาที่มีการกำหนด ก็จะไม่ได้เงินนะครับนี่คือข้อที่กลุ่มที่4และก็กลุ่มที่ คุณเนี่ยลงทะเบียนแล้วนะครับลงทะเบียนทันเวลาที่กำหนดหมด แต่ดันไม่ผ่านเงื่อนไขในการได้เงินในโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาทไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์รายได้เกณฑ์เงินฝาก หรือว่ากลุ่มบัตรสวัสดิการก็คือต้องผูกพร้อมเพย์แต่ผูกไม่ทันยืนยันตนไม่ทัน แล้วก็หรือว่าจะเป็นกลุ่มของ ผู้พิการต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการไม่ทันภายในเวลาที่กำหนดแล้วก็ บัญชีที่ไว้รับเงินเบี้ยความพิการเนี่ย ปิดใช้งานไปก็ทำให้รับเงินไม่ได้ นะครับ นี่ก็คือ 5 กลุ่มคนที่จะไม่ได้เงิน 10,000 บาท แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณจะผ่านเงื่อนไขนะครับเงิน 10,000 บาทเนี่ยก็มี 6 ข้อผมได้สรุปเอาไว้แล้วสามารถดูได้หลังวิดีโอนี้แล้วก็มีกลุ่มคน 4 กลุ่มคนครับที่ผมต้องยินดีกับคุณด้วยคุณได้เงิน 10,000 บาทไปดูได้หลังวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม